วันนี้หมอมาฉีดโบทอกซ์ลิฟติ้งให้ดูนะครับ การฉีดโบทอกซ์ลิฟติ้งนะครับทำเพื่อให้ใบหน้ามีการยกกระชับมากขึ้นนะครับ การฉีดโบทอกซ์ลิฟติ้งเป็นการฉีดโบท็อกซ์ที่มีความเจือจางนะครับ ความเข้มข้นน้อยๆ ลงบนผิวชั้นหนังแท้นะ หลังฉีดจะสังเกตเห็นว่าผิวบริเวณที่ฉีดนะ เป็นนูนๆขึ้นมานะครับ เป็นขาวๆซีดๆ การฉีดให้ได้ผลนะ จะต้องอามีการนูนขึ้นมานะ แล้วก็มีลักษณะเป็นซีดๆนะครับ และคงอยู่อย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ หลังฉีดเนี่ยผิวบริเวณข้างที่ฉีดนะ จะมีการยกกระชับขึ้นมาทันทีนะครับ กลไกการยกกระชับนะครับ เกิดจากไฟโบรบลาสต์ซึ่งเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการสร้างคอลลาเจนนะครับ มีการหดตัวเมื่อโดน toxin หรือว่าเมื่อโดนโบท็อกซ์นะครับ หลังฉีดแล้วนะ มาเทียบดูชัดๆเลยนะครับ จะเห็นว่าข้างที่ฉีดแล้วนะครับ มีการยกกระชับมากกว่าด้านที่ไม่ได้ฉีดนะ เดี๋ยวเรามาฉีดต่ออีกข้างหนึ่งนะครับอ่าฉีดเสร็จแล้วยังอ่ะอีกนิดนึงนะครับ โอเค เช็คความเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างอ่าฉีดเสร็จสองข้างนะครับ จะเห็นว่าทั้งสองข้างนี้มีการยกกระชับขึ้นทั้งสองข้างเท่ากันแล้วนะครับ บ๊ายบาย